ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะ ไม่ต้องเป็นพิธีรีตองอะไรนะครับผมก็มีรถสวยๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับคันนี้เป็น Euro โฟร์ เรียบร้อยนะคันนี้บอกเลยว่าออปชันมาครบมาก ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวตามผมมา คันนี้นะครับก็จะเป็น Isuzu D-Max นะครับตัวนี้ไม่ใช่ สี่ ประตูนะเพื่อนๆก็จะเป็น สอง ประตูนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับรถเป็นรถสีดำแท้โรงงานนะครับเป็น Hi-Lander นะตัวยกสูงนะครับมีโป่งนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า แท้นะครับแล้วก็เป็น Euro โฟร์ นะจดทะเบียนตรงปีนะครับคันนี้ก็จะเป็นรุ่นไฟ Daylight เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆไฟหน้าเนี่ยก็จะแตกต่างจากยูโรสามก็คือว่ายูโรสามข้างในนะก็จะเป็นอ่าสีดำด้านนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับก็จะเป็นโครมโครมดำนะฮะจะเป็นโครเมียมโครมดำรมดำนะคันนี้ไฟหน้านะฮะไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าอ่าลูกแก้วนะฮะตัวนี้จะเป็นรองท็อปนะเพื่อนๆมาพร้อมกับไฟ Daylight นะครับด้านหน้าคู่หน้านะครับไฟ Daylight ตรงรุ่นนะครับเพื่อนๆไม่ได้แปลงนะครับรุ่นนี้เป็นยูโรโฟนะฮะส่วนเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับด้านหน้านะรถหน้าเดิมนะครับเพจไม่เคยขยับนะเพื่อนๆคันหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเดิมมากนะครับหม้อน้ำเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนนะเพื่อนๆหม้อน้ำจะเป็นหม้อน้ำเดิมส่วนเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์อ่า สองจุดห้า วี จี เอส Turbo นะตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะย้ำ สองพันห้าร้อย นะเพื่อนๆเป็นฝาดำนะครับแตกต่างจากยูโรสามส่วนยูโรสามเนี่ยกองเครื่องจะอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็จะถอดยากหน่อยนะครับแต่ยูโรสามเนี่ยถอดง่ายนะครับกองน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ตรงตรงนี้นะฮะแตกต่างกันออกไปนะครับส่วนฝากระโปรงนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับไม่เคยขยับทำสีนะครับตัวนี้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับเพื่อนๆรถไม่เคยขยับนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับด้านหน้าฝากระโปรงหน้าเดิมคานหน้าเดิมนะสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับ ซอกซุ้มล้อนะฮะห้องเครื่องอะไรเดิมหมดนะครับห้องเครื่องไม่เคยทำสีนะครับเพจก็ยังสวยอยู่นะครับเพื่อนๆเพจเนี่ยค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์คู่หน้านะเพื่อนๆค่อนข้างที่จะสวยนะครับบอกเลยว่ารถสมบูรณ์มากนะครับช่วงล่างเครื่องเกียร์นิ่มมากนะครับบอกเลยคันนี้คุ้มมากนะครับส่วนสีนะครับก็จะเดิมโรงงานคือสีดำนะครับแต่ว่ารถเคยขยับเก็บสีมาบ้างนะครับเพราะว่าสีดำเนี่ย มันก็มีรอยขนขนแมวนะครับมีรอยอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับสีดำเนี่ยจะดูแลยากหน่อยนะครับก็ด่วนส่วนฝาหลังนะครับด้านหลังนะยูโรโฟ ยูโรโฟเนี่ยไฟท้ายก็จะมีร่องอ่ามีลวดลายนะสวยงามนะครับยูโรสามเนี่ยก็คือ All New ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นรังผึ้งนะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับก็ไฟท้ายอันนี้จะมีลวดลายอยู่นะครับโดยรวมนะค่อนข้างที่จะสวยมากนะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นตัว Z นะครับตัว Z ตัวรองท็อปเลยนะ ดี ดี ไอ วี จี เอส นะเป็นเครื่องยนต์ วี จี เอส นะก็จะมาพร้อมกับกล้องหลังนะครับเพื่อนๆกล้องมองหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูดูมุมกระบะกันดีกว่า มุมกระบะนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่ครบนะครับเพื่อนเดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับรถไม่เคยตัดต่อเปลือกข้างนะครับอันนี้คือเปลือกข้างเดิมนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเดิมนะครับเพื่อนๆเดิมนะครับรถไม่เคยอ่าขยับ อ่าไม่เคยเลาะตะเข็บนะครับอันนี้คือสวยมากนะอาร์คเดิมนะครับรถยังค่อนข้างจะสวยมากนะครับ ก็รุ่นนี้ จะเป็นรุ่นที่สองนะครับแต่คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นรุ่นที่สองของ All New นะครับ All New มันจะมีอ่า Euro โฟร์ Euro สาม Euro สามคือรุ่นแรกนะ ก็รุ่นนี้ได้พัฒนามาแล้วนะครับปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบห้า นะครับภายในนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปตรงที่ว่าออปชันเพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะมีแอร์แบ็กนะครับถุงลมนิรภัยนะครับคู่หน้านะแต่ยูโรสามนี่มีแค่ตัวท็อปนะครับตัวนี้ก็ตัวรองท็อปก็มีมาแล้วนะครับเพราะว่ากฎหมายเขาบังคับว่าให้มีถุงลมนิรภัยนะครับตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สิบห้า ขึ้นมานะทุกรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่นถูกนะครับต้องมีถุงลมนิรภัยนะรุ่นนี้คันนี้นะครับมาพร้อมกับ จอ Navigator นะฮะติดรถนะครับรุ่นนี้เลยนะครับตรงรุ่นนะครับบวกกับกล้องหลังนะครับขนาดใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับในตัวนะครับเป็นรุ่นของเขาเลยนะครับเพื่อนๆ บอกเลยว่ารถเนี่ยออปชันก็เริ่มครบมากนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่สองแล้วนะไมล์คันนี้นะครับวิ่งเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะครับมีบวกลบนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่ารถคันนี้วิ่งน้อยมากนะครับก็คำนวณจากตามปีนะคันนี้นะครับออปชันนะครับก็จะมีอ่ากระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับปรับมองข้างไฟฟ้านะครับแต่ยังไม่พับข้างไฟฟ้านะครับกุญแจนะครับก็จะมีมาให้นะครับสองดอกนะครับเป็นกุญแจสำรองแล้วกุญแจรีโมทนะครับต้องขออภัยด้วยนะลูกค้าหาไม่เจอนะครับ คันนี้ก็ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ รถภายในนะครับก็จะเป็นโทนดำนะครับโทนดำ ก็มีร่องรอยตามอายุการใช้งานครับเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ส่วนพรมเนี่ยผมแกะซักสปาภายในให้เรียบร้อยนะฮะรถก็หอมเลยนะครับแล้วก็ฝ้าเพดานเนี่ยไม่เคยถอดซักนะครับเพื่อนๆ ไม่เคยถอดซักนะครับยังเรียบๆอยู่นะครับรถสวยนะครับผม ส่วนประตูนะครับดูจากหัวน็อตนะครับเพื่อนๆก็ไม่เคยถอดแกะนะครับไม่เคยขยับนะครับน็อตประตูทั้งสี่บานเลยนะครับ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับผมสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็รอยอาร์คเม็ดอาร์คนะครับเสา A เสา B นะครับถ่ายให้ดูกันชัดๆไปเลยนะตัวนี้รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะฮะไม่เคยตัดต่อไม่เคยเลาะตะเข็บเลาะเม็ดอาร์คนะฮะรถยังสวยอยู่นะครับ รถเนี่ยเดิมมากนะครับรถเดิมมาก เป็นสีดำแท้ด้วยนะครับส่วนคันนี้นะครับกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบนะครับไม่ต้องห่วงระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับเพื่อนๆใช้งานได้ครบเลย ตัวนี้นะครับเป็น Hi-Lander นะครับย้ำนะครับเป็น Hi-Lander นะฮะตัวสูงนะเพื่อนๆ ตัวสูงนะครับ ส่วนเบอร์ยางนะครับก็จะเป็นขอบสิบหกนะครับเบอร์ยางสอง สี่ ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับยางดอกหน้าก็ค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับแล้วก็ซุ้มล้อเนี่ยก็ค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับเดิมนะครับรถไม่เคยชนนะครับคันนี้ผมบอกเลยนะ รถไม่เคยชนนะครับ เราไปดูด้านเสาด้านซ้ายกันดีกว่าครับ ด้านซ้ายนะครับผมการันตีนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับเพื่อนๆเม็ดอาร์คเนี่ยค่อนข้างจะครบเลยนะครับรถไม่เคยตัดต่อหรือไม่เคยอ่าเจียแต่งนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมการันตีนะฮะผ่านช่องผมเลยนะฮะ การันตีผ่านช่องผมเลยนะครับผมภายในนะครับแผงประตูนะครับแผงประตูก็สวยมากนะครับแผงประตูไม่มีการแตกนะครับก็ค่อนข้างจะสวยมากนะแผงประตูยังไม่แตก ภายในสวยนะครับออปชั่นครบเกียร์ธรรมดาเกียร์เปลี่ยนนิ่ม smooth ช่วงล่างไม่ดังนะครับนิ่มๆเลยสไตล์ D-Max นิ่มอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนิ่มจนย้วยนั่นแหละ นะครับ สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ครบนะครับสติ๊กเกอร์เนี่ยครบหมดทุกอย่างนะครับประตูไม่เคยแกะ ประตูไม่เคยแกะนะครับเพื่อนๆดูน็อตประตูนะไม่เคยแกะนะครับประตูไม่เคยแกะนะถ่ายให้ดูแบบชัดๆนะครับ รีวิวให้ดูแบบชัดๆกันไปเลยนะครับภายในสวยมากนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ร้อนมากเลยนะครับผมก็รีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วนะครับคันนี้นะครับย้ำนะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับเครื่อง สองจุดห้า นะครับ วี จี เอส Turbo นะฮะคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า เป็น Euro โฟร์ เรียบร้อยนะฮะเป็นฝาดำนะครับตัวนี้มาพร้อมกับไฟ Daylight ด้านหน้านะครับคู่หน้านะครับแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะเพื่อนๆก็จะมีแอร์แบ็กทั้งสองข้างนะครับคันนี้น็อตไม่เคยขยับนะครับแต่ว่ารถเป็นสีดำนะครับขยับทำสีเก็บขนแมวเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับของรถมือสองนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากนะครับเดี๋ยวผมเปิดราคานะครับเปิดราคานะคันนี้นะครับผมขอตั้งไว้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาเงินสดนะมีไฟแนนซ์บริการนะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะผ่อนนะครับก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมก็จะให้เบอร์โทรไว้ล่างด้านล่างซ้ายมือนะฮะก็เดี๋ยวยังไงก็ ฝากร้านผมด้วยนะครับช่องหนึ่งหกแปด Channel นะฮะก็พี่ตั้มนะครับก็ได้เก็บงานนะครับคันนู้นก็ยังเก็บงานอยู่นะครับ ทำเรื่อยๆเพื่อนๆทำเรื่อยๆครับ ช่วงนี้คือรถเข้ามานะช่วงนี้สถานการณ์โควิดด้วยนะครับผมเข้าใจนะครับว่าการซื้อรถนะก็ค่อนข้างที่ตลาดเนี่ยก็ไปได้เรื่อยๆนะครับก็ไม่ติดขัดอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวผมมีรถสวยๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับผมการันตีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆคันนี้นะผมย้ำราคานะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจมาดูรถแล้วก็ลองขับกันก่อนได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะ แล้วก็กด Subscribe ให้กันอยู่นะครับ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะครับสำหรับคลิปทุกคลิปที่ยังติดตามกันอยู่นะครับครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ครับขอบคุณมากนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมมี Toyota Yaris นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูต่อเนื่องเลยนะครับ แต่ว่าผมขอตัดคลิปทีละคลิปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้ามี Toyota Yaris นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ